สวัสดีค่ะ นี่พี่ชื่นจะอวดอีกแล้ว อวดแบบยิ้มไม่ออกวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ พี่ชื่นเพิ่งบ่มเมื่อคืนนี้เองแต่ว่ากล้วยมันแก่จัด มันได้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วพี่ชื่นก็ว่ามันแบบ มันเหนื่อยๆใช่ไหมพี่ชื่นก็เลยว่า เดี๋ยวจอดไว้ก่อน แล้วดูเขาสุกเนี่ย กล้วยหักมุกมันแก่จัดเลยนะมันแบบมันสุกบนต้นมันแล้วล่ะพี่ชื่นก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็เลยอ่ะ มันจะกลัวแบบว่ากลัวแบบรอบที่แล้วอีกใช่ไหม แบบถ้ามันดิบเราก็จะไม่ได้ราคาเลย <laughs> แล้วดูเนี่ยดูทำ พี่น้องอุ๊บเนี่ยดูเนี่ยโอ้ย สุกครับ ขายหน้าอีกแล้วครับสุกครับ สุกเลยตอนเนี้ย กล้วยหอมก็สุก กล้วยหอมมีสองเครือพี่ชื่นก็เลยว่าเอ๊ะลอง เอามาเนี่ยความดูความใหญ่โตของมัน เดี๋ยวก่อนพี่ชื่นขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ ใหญ่มากเลยเนี่ย ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มายดูสิเนี่ย ดูเนี่ย ใหญ่ เลยเอามาบ่มไว้ในท้ายรถเก๋ง แล้วสุก คือบางทีมันเราทำอะไรถึงเราจะทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็จริงแต่บางทีมันนะ แบบ เรื่องดินฟ้าอากาศนี่นะแล้วกลางคืนเนี่ยหนาวลมแรงนะแต่กลางวันแม่เจ้าร้อนร้อนชึงเลยล่ะ เนี่ยสุกหมดเลยพี่ชื่นบ่มคืนเดียวเองเนี่ยอุ๊บ โอ้โหดูพี่ชื่นจะให้ดูเนี่ย พี่ชื่นบ่มคืนเดียวเองเนี่ย เหนื่อยเลย กำลังว่าจะ อันไหนลงมาแอบดูกล้วยที่แต่ เราไม่ไว้ใจอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จริงอย่างที่เราไม่ไว้ใจจริงๆอ่ะสุก เดี๋ยวพี่ชื่นจะโอ้โหพี่ชื่นวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อีก3 คืนน่ะ งอม งอมแน่เลยอีก3 คืนน่ะ อย่างถ้างอมแล้วเนี่ยอย่างกล้วยหักมุกก็อาจจะเหลือ20 <laughs> กล้วยหอมเจ้าที่แล้วนี่ไม่สุกจะขายแต่ขาย30ได้อันนี้ทำท่าจะสุกอีก เนี่ยโอ้โห แล้วลูกแตกเนี่ย วันนั้นพี่ชื่นดันเอาสายยางไปฉีดเอาน้ำฉีดจะล้างให้สะอาดบนต้น เลยแตก บางทีอะไรที่เราเคยทำแล้วมันก็แบบ สอนใจบทเรียนสอนใจนะ เราก็ จะเป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตชาวสวนมันคาดคะเนอะไรไม่ได้เลยนะ ค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะดูเนี่ยดูนะดูกล้วยเนาะ กล้วย เนี่ยดูเนี่ย สุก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  ย่างกำลังอร่อยเลยเนี่ยเชื่อมก็อร่อย ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะ อวดกล้วยบ่ม